อันนี้คือการทำให้เกิด
อ๋อเมื่อตะกี้ที่เป็น
move ชี่ อันเนี้ย
move ชี่
ใช่ทำให้ชี่เนี่ยมีการหมุนเวียน
แล้วต้องฝังที่ไหนอะคะ
อันนี้จะฝังที่แขนค่ะ หนูให้เอาแค่จุดเดียวแล้วเดี๋ยวพี่ลองเดินไปเดินมาแล้วเดี๋ยวพี่ลองคิดเอ๊ะมันรู้สึกเหมือนอะไรตรงนี้อย่างนี้ไหม
อืม ไหลเวียน
ใช่ จุดนี้คนที่มีเสมหะก็ใช้ได้นะแล้วก็คนที่แบบว่าเลือดลมเดินไม่ดีแสบตาบ่อยๆ
ที่มือ
เน่ยสมมุติว่าหนูใส่ไปเฉยๆอย่างเงี้ย
ม่วงีมือเขียว จ้ะ
มันจะไม่ได้อะไรแต่เราจะมีคำว่าเต๋อชี่คือการกระตุ้น เนี่ย
แล้วพลังมาจากไหนตรงไหนอะ
พลังก็มาจากการที่เรากระตุ้นเนี่ยค่ะถ้ากระตุ้นให้พอเหมาะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป
กระตุ้นเลือด
เนี่ยกระตุ้น
เลือดให้หมุนเวียน
เนี่ยค่ะ เนี่ยกระตุ้นเข็มเนี่ยค่ะ ให้เข็มเกิดการ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะสั่นไหวบางทีก็จะอย่างนี้กันเนี่ยอย่างนี้ก็ได้แล้วพี่จะรู้สึกตึกไหมอย่างเงี้ย ถ้าอย่างทำตรงเนี้ยพี่จะรู้สึก
อืม
เนี่ยแล้วมันจะรู้สึกนิดนึงเดี๋ยวเวลาพี่นั่งเฉยๆถ้าสมมุติว่าคนมีเสลดมีเสมหะนะจะรู้แล้วว่าอะไรมันเคลื่อนๆอยู่แถวๆนี้ หรือคนที่ตาเจ็บเงี้ยจะรู้สึกว่ามันปิ๊บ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 
คือมันจะไปซ่อมในส่วนที่
เราเรียกว่า
ผิดปกติ
มันไม่ได้ไปซ่อมในส่วนที่ผิดปกติมันจะไปทำให้พลังงาน เหมือนเลือดกับชี่อ่ะมันเดินไปหาไอ้ตัวนั้นที่มันขัดขวางอยู่เงี้ยแล้วมันก็จะบอกสัญญาณว่าเฮ้ยเนี่ยเธอหลับอยู่อ่ะเธอตื่นทำงาน เหมือนคนที่เป็นโรคสมองเหมือนกัน
อืม
เนี่ยคือสมองได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะสมมุติว่าสมองส่วนหนึ่งตายไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมคะสมมติเฉยๆนะสมมติว่าตรงนี้สมมุติว่าสมองตรงนี้ตายไปเสร็จแล้วมากระตุ้นด้วยการฝังเข็มอะค่ะ สมองส่วนที่ตายเราไม่สามารถช่วยได้ แต่สมองส่วนที่ได้รับความกระทบกระเทือนบาดเจ็บอะไอ้ส่วนหนึ่งตายแต่ไอ้ส่วนที่ได้รับความบาดเจ็บอะมันอาจจะสลบสลายอยู่เราก็ไปปลุกมันให้เธอตื่นทำงาน